สวัสดีทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการอัพ skill โยน การทำให้ skill ขว้างนั้นอัพอย่างรวดเร็ว นี่นะ นี่คือ skill ขว้าง วันนี้จะมาสอนวิธีการทำให้อันเนี้ยมันขึ้นอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนแรกให้มา craft ไอ้ throw net นี่นะ craft เอาไว้สักสิบอันอ่ะ จากนั้นให้มาตรงที่ setting กดที่ control เลื่อนลงมาตรง action นี่นะ แล้วเปลี่ยนไอ้สามปุ่มนี้ นี่นะ ที่เราชี้นะ ให้เปลี่ยนเป็นปุ่มเดียวกัน ในในคลิปนี้เราจะตั้งเป็นตัว E จากนั้นให้หามุมมุมไหนก็ได้ แล้วก็กดปุ่มที่ตั้งเมื่อกี้ ถ้าหากพบว่าขึ้นข้อความข้างบนเนี้ย ก็คือไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะว่าตอนนี้ระดับ skill ของเรายังน้อยอยู่ มันก็จะขึ้นไอ้ข้อความข้างบนนี้ให้เห็น เมื่อ skill ถึงระดับสองแล้วจะสามารถรัวได้ตามนี้ นี่คือรัวได้ละ ต้องต้องเป็น skill ขว้างระดับสองถึงจะทำได้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่า skill ขว้างจะเต็ม ทำไปเรื่อยๆเลย อยากจะเอาถึงเลเวลไหนก็ก็ทำได้เลย แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะถึงเลเวลแปดนี่คือเลเวลแปดนี่คือโอเคสุดละ แต่แต่หลังจากนี้มันจะเริ่มอืด ก็ให้ใช้วิธีการอะไรนะ เพิ่มค่า เอ็กซ์ พี โดยการกินสมองหรือว่าใช้อุปกรณ์อื่นๆช่วย เพื่อให้มันไม่อืด